Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้เราจะมาทำการอ่าน patch note Wild Rift 3.4a กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ WP Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยครับแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคีย์บอร์ดเมาส์ใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wildrift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับเริ่มต้นที่ตัวของ rank ครับ rank ในซีซั่น7นะครับผมก็จะมีการรีเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะมีการเริ่มต้นนะครับในวันที่ 13 ตุลาคมตอน 10 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของ Legendary Queue นะครับผมหรือว่าหมวด Solo Queue นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเวลาเราเลือกตัวละครเนี่ยก็ต้องใช้คะแนนแชมเปี้ยนเพียงเล็กน้อยในการเข้ามาในการเลือกแชมเปี้ยนนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีการโยน หรือว่ามั่นใจว่าแชมเปี้ยนตัวนั้นนะครับผมจะมีความชำนาญในการเล่นในระดับหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของตารางต่างๆนะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับอีเวนต์ Power Spike Party นะครับผมก็จะมีมาเริ่มต้นในวันที่ 12 ตุลาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนครับมาดูแชมเปี้ยนที่ได้ buff กันก่อนเลยนะครับผมแชมเปี้ยนตัวแรกครับนั่นก็คือตัวของ Yasuo ครับตัว Yasuo นะครับผมหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงสมการการลด cooldown ต่างๆเกี่ยวกับสกิลของ Steel Tempest ของสกิลแรกนะครับผมซึ่งทำให้ตัวของ Yasuo นั้น damage ลดลงครับดังนั้นผู้พัฒนาถึงทำการ buff ขึ้นมาครับค่าสถานะพื้นฐานครับค่าพลังโจมตีพื้นฐานพลังโจมตีจาก 58 เพิ่มขึ้นเป็น 62 แล้วก็สกิล ultimate ครับความเสียหายพื้นฐานจาก 200 350 และ 500 เพิ่มขึ้นเป็น 250 350 และ 550 ครับเอาจริงนะครับตอนนี้ Yasuo เริ่มเก่งขึ้นมากๆนะครับไม่เพียงแต่ว่าตัวของ Yasuo เองจะมีการ buff ปกตินะครับแต่ว่ายังมีการ buff เรื่องของไอเทมต่างๆด้วยและยังมีเรื่องของ rune ที่ยังได้ buff อีกงานนี้ Yasuo เต็มเซิร์ฟแน่นอนครับคามิลโอ้โหหลังจากที่โดน nerf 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 มาติดต่อกันไม่รู้กี่ patch นะครับนานที่สุดนะครับตอนนี้ตัวของคามิลก็ได้รับการ buff บ้างแล้วนะครับผมโดยจะทำให้ buff ให้สามารถยืนในเลนได้เก่งมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลครับจากปกติ 115 เพิ่มขึ้นเป็น 120 สกิลที่ 2 ครับความเสียหายพื้นฐานจากปกติ 70 110 150 190 เพิ่มขึ้นกลายเป็น 90 125 160 แล้วก็ 195 ครับโดยรวมนะครับก็ทำให้คาเมลนั้นอยู่ในเลนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็สกิล 2 แรงขึ้นเล็กน้อยนะครับงานนี้ก็อยู่ในเลนได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่งครับเนอร์ติลุสผู้พัฒนาบอกว่าเนอร์ติลุสนะครับในผู้เล่นระดับสูงนั้นยังไม่เก่งเพียงพอครับดังนั้นจึงมีการ buff ให้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับคิวติดตัวครับระยะเวลาในการตึงเพิ่มมากขึ้นครับจากปกติ 0.75 วินาทีจนถึง 1.5 วินาที โดยขึ้นอยู่กับเลเวลตอนนี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1 วินาทีจนถึง 1.75 วินาที โดยขึ้นอยู่กับเลเวลครับ แล้วก็ skill ที่ 1 ครับ cooldown ลดลงนะครับจากปกติ 12 11 19 วินาที ลดเหลือ 11 19 8 วินาที ก็ถามว่าความถึกเหมือนเดิมไหมยังเป็นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะตึงขาคุณได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและตัวท้ายที่รับการ buff นะครับนั่นก็คือเกวนครับ เกวนนะครับผมบอกว่าเป็นตัวละครที่ยังยืนเลนได้ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ยังแย่กว่าที่หวังไว้นะครับดังนั้นในช่วงต้นเกมนะครับตัวของเกวนจะยืนเลนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับค่าสถานะพื้นฐานครับเลือดจากปกติ 610 เพิ่มขึ้นเป็น 660 ครับ แล้วก็ skill passive ครับความเสียหายสูงสุดต่อ monster 5บวก5%ของพลังเวทนะครับผมจะมีการลดลงครับเหลือ4บวก4%ของพลังเวท แต่ว่า skill ที่1นะครับจะมีการเพิ่ม damage นั่นก็คือความเสียหายพื้นฐานจากการเริ่มตัดจากปกติ 10 14 18 22 เพิ่มขึ้นเป็น 12 16 20 24 และความเสียหายพื้นฐานของการตัดครั้งสุดท้ายจากปกติ 50 70 90 110 กลายไปเป็น 60 80 100 120 ครับ ก็ถ้าเอาง่ายๆนะครับผมตัวของเกวนนั้นจะฟาร์มในตำแหน่งป่าเนี่ยค่อนข้างยากขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยก็จะมีการทดแทน damage ให้ใช้งานได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ งานนี้เกวนก็น่าหยิบขึ้นเล็กน้อยครับ แต่ยังไงท้ายเกมพี่แกก็โหดอยู่ดีนะ ทีนี้มาดูในฝั่งของการที่แชมเปี้ยนโดน nerf กันบ้างครับ เริ่มต้นที่ตัวของอารีครับ ตอนนี้นะครับผมอารีเริ่มแสดงประสิทธิภาพได้เก่งเกินหน้าเกินตา mage ตัวอื่นครับ ดังนั้นก็โดน nerf ไปตามระเบียบนั่นเองนะครับ skill ที่ 1 ครับ heal พื้นฐานตามการโค่นล้มครับจากปกติ 80 ถึง 200 นะครับ บวกด้วย 40%ของพลังเวท กลายไปเป็น 70 ถึง 190 บวกด้วย 30%ของพลังเวท ก็ heal ได้น้อยลงนั่นเองนะครับ หลังจากการฆ่านั่นเองนะ คาม่านะครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับคาม่าก็ยังเก่งก็ยังโกงอีกอยู่ดีนะครับดังนั้นก็โดน nerf ไปอีกครับผมตามระเบียบไม่ต้องคิดมากครับ skill ที่ 2 ครับ cooldown เพิ่มขึ้นจากปกติ 13 วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น 15 วินาทีครับแล้วก็ skill ที่ 3 ครับความเร็วเคลื่อนที่ที่ไม่ได้อยู่ในสถานะของ Mantra นะครับหรือว่าการเสริมเนี่ยจากปกติ 45%ลดเหลือแค่ 30%ครับก็เอาง่ายๆว่า skill ที่ 2 นั้น cooldown เยอะขึ้นแล้วก็ skill ที่ 3 เนี่ยถ้าใส่โล่ปกติเนี่ยครับผมก็จะทำให้ตัวที่ได้โล่นะครับผมไม่วิ่งเร็วเวอร์จนเกินไปนั่นเองครับก็เหมือนไม่รู้ว่าจะ buff อะไรก็ nerf แบบนี้ไปเลยละกันนะ ประมาณนั้นเองครับอีฟลีนโดนอีกแล้วครับกับการที่ว่าเก่งจนเกินไปนะครับผมในช่วงท้ายเกมนะครับดังนั้นก็โดน nerf ไปตามระเบียบอีกแล้วครับ skill หนึ่งครับอัตราส่วนพลังเวทครับจาก 45%ลดเหลือ 40%ครับก็พี่แกก็โดน nerf อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่โดน nerf มาหลายๆ patch นะเก่งเกินไปสำหรับบางคนนั่นแหละครับผมนะอย่าไปเถียงผู้พัฒนาเลยคาสดินยังคงเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับผมในช่วงท้ายเกมมากๆนั้น Riot ไม่ชอบครับผู้พัฒนาเกมไม่ชอบครับก็ทำการ nerf เลยครับ skill ที่2ครับผม cooldown เพิ่มขึ้น 2 วินาทีครับจาก 8 วินาทีเป็น 10 วินาทีครับแล้วก็ skill ultimate Riftwalk ครับความเสียหายนะครับผมลดลงจากปกติ 80 100 120 บวกด้วย 30%ของพลังเวทนะครับบวกด้วย 2%ของ mana ครับกลายไปเป็น 80 100 120 บวกด้วย 30%ของพลังเวทบวกด้วย 1.5%ของ mana ครับก็ nerf นิดหน่อยนะครับผมเล่นได้เหมือนเดิมอยู่ดีนะและตัวสุดท้ายครับผม Ekko ครับตอนนี้นะครับผมตัว Ekko นะครับผม ในตำแหน่งป่าเนี่ยเหมือนประมาณว่าจะเริ่มเก่งจนเกินไปแล้วนะครับผมก็โดน nerf ไปตามระเบียบนั่นเองครับ skill ultimate skill passive ครับโบนัสความเสียหายแก่ monster ลดลงครับจากปกติ 120% ลดเหลือ 110%ครับแล้วก็ skill ที่ 1 ครับโบนัสความเสียหายแก่ monster ครับจาก 130%ลดเหลือ 120%ครับเล่นในเลนได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในป่าโดน nerf ลงเล็กน้อยแค่นั้นเองครับแล้วก็ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตัวเดียวเลยนะคือไปครับตอนนี้นะครับผมผู้พัฒนาบอกว่าไปแสดงประสิทธิภาพในฐานะ support ได้จืดไปหน่อยเลยครับโอ้โหผมถามจริงๆเถอะนะไปเก่งมากนะครับแต่ว่าผู้พัฒนาบอกอย่างนั้นเราก็ต้องเชื่อครับดังนั้นนะครับผมไปจึงมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยใน patch นี้เองครับที่หนึ่งครับ mana ที่ใช้ครับลดลงครับจากปกติ 50 55 60 65 นะครับลดเหลือ 35 40 45 50 ครับแล้วก็ความเสียหายต่อศัตรูที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนนะครับผมลดลงจาก 50% ลดเหลือแค่ 25% ครับแล้วก็ skill ที่ 3 ครับ cooldown ลดลงครับจากปกติ 14 13 12 11 วินาทีลดเหลือ 12.5 12 11.5 และ 11 วินาทีครับต้นเกมนะครับผมตัวไปจะ gank ได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวของไปนั้นกล้าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า mana ที่ใช้นะครับในการ hook น้อยลงนะครับผมในช่วงต้นเกมแล้วก็ช่วงต้นเกม skill 3เนี่ย cooldown ก็น้อยลงด้วยนะครับดังนั้นนะครับตัวของไปจะเก่งขึ้นครับงานนี้ลำบากใจสำหรับผู้เล่นที่อยากจะอยู่สงบสงบอย่างแน่นอนครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับมาดูที่ไอเทมมันก่อนเลยนะอันชิ้นแรกครับผม Bami's Cinder ครับถ้าใครไม่รู้จักไอเทมชิ้นนี้ก็ลูกไฟนะครับผมลูกไฟชิ้นเล็กก่อนที่จะไปออกตัวของ Sunfire Aegis นะครับก็จะทำการเปลี่ยนแปลงครับตอนนี้โบนัสความเสียหายต่อ minion และ monster จากปกติ 25% ลดเหลือเพียงแค่ 15% เท่านั้นครับต่อไปนะครับผมคือตัวของ Relic Shield และ Spectral Sickle นะครับตัวของไอเทม support 2อันนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าไอเทม2ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งมากจนเกินไปดังนั้นจึงมีการปรับ balance เข้าไปนั่นเองนะครับเริ่มที่ไอเทมชิ้นแรกครับอย่างตัวของ Relic Shield ครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือหากผู้ถือครองไอเทม quest สำหรับ support อยู่ใกล้กับพันธมิตรที่มีไอเทม quest สำหรับ support เช่นกันนะครับผู้เล่นจะไม่สามารถใช้ชาร์จของไอเทม quest สำหรับ support ได้เอาง่ายๆนะครับผมว่าหลังจากนี้นะครับ ADC นะครับผมและ support ไม่สามารถเอาไอเทมไปชนกันได้แล้วนะครับไม่สามารถมีการใช้ตัวของไอเทมได้อีกแล้วนะครับก็คือบังคับออกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าจะมีคนอื่นออกมาอีกก็จะไม่คุ้มนะครับดังนั้นพูดตรงๆว่าเป็นการบังคับไกลๆว่า support จะออกได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในเกมแล้วนะครับดังนั้น ADC หลังจากนี้ไม่สามารถออกโล่หรือว่าออกเคียวอัพไปได้แล้วนะครับถือว่าเป็นการบังคับในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับเริ่มที่ไอเทมชิ้นแรกครับอย่างตัวของ Relic Shield ครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือตัวของ Spoil Ball นะครับทองผู้ที่ถือครองไอเทมนะครับผมที่ได้รับจาก minion เมื่อใช้ชาร์จแต่ละชาร์จจากปกตินะครับ 135% ลดเหลือเพียงแค่ 120% นะครับแล้วก็ทองที่ได้รับจาก minion ที่มีผลต่อการคืบหน้าของ quest นะครับจากปกติ 63% ลดเหลือ 58% นะครับ ต่อไปคือ Spectral Sickle นะครับ ความสามารถติดตัวนะครับ ตัวของ Tribute นะครับ ทองที่ได้รับในการชาร์จแต่ละชาร์จนะครับ จากปกติ 30 นะครับ ลดเหลือ 25 นั่นเองครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับ Relic Shield ยังคงน่าออกเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนตัวของ Spectral Sickle นะครับ ก็มีการ nerf มาเฉยเลยนะครับ แบบนี้ก็ไปออก Relic Shield กันดีกว่านะครับ ไอเทมครับ Riftmaker ครับ มีการ buff ให้เก่งขึ้นครับ ค่าพลังเวทเพิ่มขึ้นจาก 70 เพิ่มขึ้นเป็น 80 ครับ Soul Recharge Blade ครับ ตอนนี้มีการ buff ให้เก่งขึ้นกว่าเดิมครับทำให้โอหรือว่าตัวของโยนินั้นเก่งขึ้นตามไปด้วยครับ โดยค่าสถานะพื้นฐานครับ ความเร็วในการโจมตีครับจาก 30%เพิ่มขึ้นเป็น 40%เลยครับ และเร่ง skill จาก 15 เพิ่มขึ้นเป็น 20 ครับ งานนี้โอนี่สับฟันยับเลยแหละฮะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลง rune ครับ ก็ทำให้ Yasuo และโยเนะเก่งขึ้นอีกแล้วครับ กับตัวของ Lethal Tempo ครับ ตอนนี้นะครับมีการเพิ่มให้ตัวของ Lethal Tempo นั้นเก่งขึ้นอีกแล้วครับ เอฟเฟกนะครับ ความเร็วในการโจมตีแต่ละ stack จากปกตินะครับ เพิ่มจาก 6%ถึง 12%ในระยะประชิด หรือ 3%ถึง 9%ในระยะไกล เพิ่มขึ้นกลายไปเป็น 7%ถึง 13%ในระยะประชิด และ 4%ถึง 10%ในระยะไกล และโบนัสเมื่อ stack เต็มนะครับจากปกติ 30%เพิ่มขึ้นเป็น 40%นั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงของระบบครับ แทนที่ดูดเลือดกายภาพและเวทด้วยดูดเลือดทั้งหมดนะครับ การดูดเลือดที่ได้รับจากไอเทมและ skill เหล่านี้นะครับจะถูกแทนที่ด้วยการดูดเลือดทั้งหมดนะครับนั่นก็คือตัวของ Gustonas Grave Maw of Malmortius แล้วก็ตัวของ skill ที่ 2 ของลีซินนั่นเองนะครับนั่นคือ skill Safeguard นั่นเอง ต่อไปนะครับผมนี่เป็นไอเทมตกแต่งขึ้นมานะครับ และแชมเปี้ยนที่เล่นฟรีในประจำสัปดาห์ครับ 29 กันยายนถึง 5 ตุลาคมครับ เคทลิน อิฟลิน เกรฟ เกวน คาตาลิน่า มิดฟอร์จูน มอร์กาน่า ซิง โซลากะ ซิก วันที่ 6 ตุลาคมถึง 13 ตุลาคมครับ อาบูมู โอเรียนโซ คามิล เอสเรียล จันน่า เจส ไคซะ เลนกา โยเนะ และยูมิครับ โดยรวมใน patch นี้นะครับผมก็ทำให้มีการปรับตัวละครบางตัวนะครับผมที่ไม่ได้เก่งใน patch ที่แล้วเนี่ยให้สามารถกลับมาเฉิดฉายได้ใน patch นี้ แล้วก็มีการ nerf ตัวโกงเล็กๆน้อยๆลงไปครับ แต่หลักแล้วจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของไอเทมอย่าง Relic Shield แล้วก็ตัวของเคียวมากกว่านะครับผมที่มีการปรับสมดุลแล้วว่าหลังจากนี้นะครับไอเทม support จะสามารถออกได้เพียงแค่ support เท่านั้น ดังนั้น ADC ไม่ต้องออกเพิ่มนะครับ support ก็อย่าลืมออกกันด้วยนะครับแต่ประเด็นหลักนะครับผมอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือ ไม่มีการปล่อยตัวของ skin Supreme Cells เข้ามานะครับ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ลำบากใจแน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนมีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะปล่อยแค่เซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้น งานนี้ผมบอกเลยว่าใครนะครับผมที่เป็นแฟนเกมเนี่ยอาจจะไม่พอใจก็ได้นะครับ งานนี้ต้องมารอดูกันว่าทาง Riot จะมีการแก้เกมยังไงนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์จีนอย่างเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่างานนี้ผมขออนุญาตโฟกัสที่ตัวของ patch 3.4a ในการปรับอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนความคิดเห็นอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวน เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า